สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Wonder Boy ครับ วันนี้มากับคลิปแกะเล่นแกะลอง
แกะเล่นแกะลอง
ก็อาจจะดีๆนิดนึงเพราะช่วงบ่ายกินกาแฟเยอะ โดยวันนี้ครับเราไม่ได้มีสปอนเซอร์หรอกแต่ว่าเขาส่งของมาให้เราเยอะมาก
อือฮึ อ่าฮะ
เราเลยมาแกะเล่นแกะลองกันทุกชิ้นกับซื้ออะไรชื่อว่า
เซฟอร่า
ขออีกรอบ
เซฟอร่า
เสียงเหมือนตอนไก่ขันนะมึง
เราแถวๆนี้เขาด่ากูแล้วนะ
เขาเขียนว่าอ่านออกเสียง
อะไรอ่ะ กูไม่เห็น กูอ่านกลับด้านไม่ได้ I hope you feel beautiful today
ฉันหวังว่าเธอจะรู้สึกสวยในวันนี้
ฉันรู้สึกสวยทุกวันอยู่แล้ว
จะอ่านธีมคร่าวๆให้ฟังคือใน Spring Summer Collection เนี้ยเขาจะมี
อือหือ อืม
สองธีมด้วยกัน แคมเปญแรกของเขาก็คือ Clean at Sephora เขาจะมาใน way แบบเหมือนคนใช้แล้วผิวแพ้ง่ายอะไรอย่างเงี้ย ให้สังเกตสติกเกอร์สีเขียวเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้นะ อันนี้จะเป็นพวกที่แบบปราศจากพาราเบนซัลเฟต เอส เอส mineral oil นู่นนี่นั่นเป็นแบบเป็นสารที่อาจก่อให้เกิดการระคายเคือง แล้วก็น้ำหอมสังเคราะห์ไม่เกิน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไม่ทดลองกับสัตว์ไม่ใช่ส่วนผสมจากสัตว์ เพื่อนๆที่ผิวแพ้ง่ายนะครับก็สังเกตสติกเกอร์ตัวนี้ได้เลย เขาจะเริ่มใช้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง เมษายนครับ ตอนนี้ไปก็อาจจะยังไม่ค่อยเจอ
อือหือ
แต่ถ้า ยี่สิบสอง ไปปุ๊บเจอเลย และอีกหนึ่งอย่างก็คือเหมือนเป็น multitasker เป็นพวกที่แบบทำได้หลายอย่างเออเป็นแบบ
มัลติอะไรนะอ๋อ
two in one three in one อะไรพวกเนี้ย
อือหือ
วันนี้เราจะมาแกะเล่นแกะลองใช่ไหมครับ แล้วก็มีโค้ดส่วนลดมาให้ทุกคนด้วย วันนี้เรามีโค้ดมาแจกด้วยกัน สอง โค้ดครับ เป็น Spring ยี่สิบเอ็ด อันเนี้ยเมื่อช็อปครบ สองพันห้าร้อย จะได้รับกระเป๋า และ U New สิบ จะได้รับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับการซื้อครั้งแรกในออนไลน์ครับ งั้นเราเริ่มจากพวก clean ก่อนดีไหม
อือหือ
ชิ้นแรก ชิ้นแรก
ฉันรักอะไรตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหม
อ่านชื่อไม่ออก เห็นไหมเห็นไหมกูบอก
ไบโอเซนอะไรอย่างงี้ป่ะ
Biosense อะไรประมาณนั้นทุกคนโมได้เป็นตัวนี้เป็น squalane วิตามินซี dark spot serum เอามือมา อันนี้ก็คือเนื้อผลิตภัณฑ์ค่อนข้างเป็นน้ำๆเนาะ
ไม่มีกลิ่น
ดีนะ
โอ้
อันนี้เขาค่อนข้างแบบวีแกนนะเขาเขียนไว้เลยเป็นแบบวีแกนนะครับแบรนด์นี้
ไม่ทานเนื้อสัตว์กินได้นะอันนี้
อืม
อันนี้กินได้ <laughs> กลัวกูย่างเหรอ
เฮ้ย มึงก็อมเข้าไปแล้วเฮ้ยอันนี้น่าสนใจมากเฮ้ยชอบ
ไม่มีกลิ่นดีตรงเนี้ย ปกติวิตามินซีมันจะแบบเปรี้ยวๆ
packaging เต็มสิบให้เท่าไหร่ packaging เต็มสิบ
แปด
ก็ดีโอเคดูแบบ clean clean
อืม อื ม
พวกเนื้อเอยการใช้งาน
โอเคนะ
อืมกูชอบนะหมดให้เก้า
แปดเก้า
เนาะ
อืม ดี
ดีน่าสนใจตัวนี้วิตามินซีเซรั่มอันนี้ราคา หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ บาทครับ ก็ราคาก็น่ารักอยู่นะ
ก็ใช้ส่วนลดได้สิบเปอร์เซ็นต์ด้วยไง
เย่เย่เย่แกะเล่นแกะลองตัวต่อไปครับยังอยู่กับ Clean at Sephora นะครับ เป็นโฟมล้างหน้าจาก Caudalie ตัดตัดตัด
อื ม
Caudalie Instant Foaming Cleanser
ตัวนี้มันดียังไง
ตัวนี้มันดียังไง ตัวนี้มันดียังไง
ตัวนี้มันดียังไง
เขาบอกว่าอันนี้เป็น cleanser ที่ช่วยในการทำความสะอาดผิวหน้าครับ อ่อนโยนให้ความกระจ่างใส และในนี้ส่วนผสมหลักจากธรรมชาติ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
โอ้ นี่
เป็นโฟมเลยเหรอ
ปิดนะ ก็คือออกมาบีบออกมาเป็นมูสมีกลิ่นหอมๆแบบกลิ่นเฉพาะตัวของเขาอะ
ดีนะ มึงอันนี้เขาบอกว่าสูตรเนี้ย
เขาได้ลี
ผ่านการทดสอบภายใต้การดูแลของจักษุแพทย์และแพทย์ผิวหนังแปลว่าแบบ
อ๋อก็คือเข้าตาได
ค่อนข้างอ่อ้นโยนลองดีนะมึงอย่าหาไม่เอาเขาบอกว่าขวดพลาสติกนะครับรีไซเคิลได้
อย่างเงี้ยเหรอ
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย
โอ้โอ้
เออเฮ้ยดีว่ะ
อืมน่าจะดีแหละ
คืนนี้จะใช้ packaging ฉันชอบนะแบบรักโลก clean clean
ฉันชอบที่มันแบบบีบออกมาเป็นมูส
ฉันให้สิบเต็มสิบสำหรับ packaging
เก้า
ความประทับใจก็ให้เก้านะปั๊มออกมาเป็นโฟมใช้ง่ายใช้กับพวกเครื่องล้างหน้าได้ง่ายก็ให้เก้าไว้ก่อน
อืมเออ เออ เออ เก้า
เก้า แกะเล่นแกะลองตัวต่อไปครับเป็น ด็อกเตอร์ Dennis Gross
อือหือ
Stress Rescue Super Serum อันนี้เขาบอกว่าเป็นเซรั่มเข้มข้นด้วยวิตามิน
อ๋อ
บี สาม แล้วก็มีไมโครแคปซูลด้วยช่วยในการส่งเสริมให้มันดูดซึมได้ดีอ่ะช่วยแก้ไขและปกป้องสัญญาณของความเครียดที่เห็นได้ชัดเช่นริ้วรอยความหมองคล้ำผื่นแพ้การระคายเคืองที่น่าสนใจเขาบอกว่า เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ เห็นผลเรื่องลดรอยแดง เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ เห็นผลเรื่องความหมองคล้ำและ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ เห็นผลเรื่องการปรับให้ผิวดีขึ้นแล้วก็ลดริ้วรอยตัวนี้ สองพันหกร้อยสี่สิบ บาทครับ
บีบออกมาเป็นน้ำน้ำเหลวๆเลย
เป็นเซรั่มสีขาวมีกลิ่นไหม
อืมไม่กลิ่นนิดนึง
กลิ่นเหมือนมะขามขมิ้น
เออ
ใช่ไหม
ก็เปรี้ยวๆไหม
กลิ่นเหมือนเหมือนสครับ
สักค่ะ
สครับกลิ่นโอเคไม่ได้แย่ขนาดนั้นเออ
โอเค ไม่เปรี้ยวของกูคือดีไงแพคเกจจิ้ง
อืมธรรมดา packaging เนาะมันก็เออประมาณแบบเจ็ดละกันเจ็ดแปดส่วนเนื้อฉันโอเค
อือหือ ฉันก็โอเค
ชอบในเนื้อแล้วก็กลิ่นก็ไม่ได้ติดอะไร
เออ
ก็ให้แบบ
ฉันให้แปด
ให้แปดไว้ก่อนอืมเป็นแบบวิตามิน บี สาม เจ้มจน
เจมจน
แกะเล่นแกะลองตัวต่อไปสำหรับ Clean at Sephora นะครับเป็นของ
Clean Up
Drunk Elephant ครับ
ทั้งเมานั่นเอง
ช้างเมาดังดังมากนะ
ราคาก็ดัง
Drunk Elephant Sweet Biome Ferment สาเกใช่ไหมสาเกสเปรย์เขาบอกว่าอันนี้เป็นสเปรย์สำหรับใบหน้าช่วยในการปรับสมดุลให้กับผิวปกป้องผิวจากมลภาวะและรังสี ยู วี ลดการระคายเคืองให้ผิวแล้วก็ให้ความชุ่มชื้นด้วยตัวนี้ปราศจากน้ำมันหอมระเหยปราศจากซิลิโคนวีแกนก็คือไม่ทดลองกับสัตว์แล้วก็ไม่มีส่วนผสมของสัตว์ขวดนี้
อือฮึ
หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ บาทเป็นยังไงบ้าง
อืมมีกลิ่นนิดนึงป่ะใช่ไหม
ไม่ได้กลิ่นวะ
อ่ะมึงชิมไหมดิ มี
มึงบ้า
มึงไม่ได้กินหรอ
ไม่มีกลิ่นโควิดปะเนี่ย
บ้าโควิดเขาไม่ได้กิน
ก็ใช่ไงกูไม่มีกลิ่นพี่
มึงลองดม
ไม่ได้กลิ่น
มึงเป็นโควิดมาเนี่ย
กูไม่ได้กลิ่น
มึงไปนั่งไกลๆอีสัตว์
พี่มันไม่ พี่มันไม่มีกลิ่น
มีกลิ่น
ไม่มีคือเขาอยู่ใน Clean at Sephora พวกน้ำมันหอมระเหยมันไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มันก็จะไม่มีกลิ่น
ไม่แต่มันแต่แต่มันเป็นกลิ่นอะไรของมันหรือเปล่ามึงลองดูส่วนผสมเนี่ยมันใส่สาเกมันก็มีกลิ่นนะ
ทุกคนลองไปซื้อเดี๋ยวไปดมที่ Sephora แล้วก็คอมเมนต์ด้วยว่า
มีกลิ่นหรือไม่มีกลิ่น
คือทุกคนเมนต์ว่ามีกลิ่นกูก็คือเป็นโควิดไปตรวจ
แล้วกูก็เป็นสีแบบเนี้ย
เฮ้ยอันนี้โอเคนะชอบ
โอเคโอเคก็ชุ่มชื้นชุ่มชื้นี
ชุ่มชื้นด ช่วยปกป้องผิวจากมลภาวะแล้วก็ที่ชอบอีกหนึ่งอย่างคือ packaging เขาสวย
อ่าฮะ
ฉันชอบ packaging ฉันให้สิบฉันเป็นคนชอบมันน่ารัก
อ๋อเก้า
แต่แบบการใช้งานต่างๆชอบคนนี้ก็ให้เก้า
โอเคแหละ นี่แปดละกัน
ชอบไปลองกันดูนะครับ Drunk Elephant แกะเล่นแกะลอ ยังคงอยู่ใน Clean It at Sephora ครับเนี่ยอันนี้ยี่ห้อ
Clean it
Flank Body ป่ะ
Frank
Flank
Body
Flank Body Brightening Vitamin C Max
Mask
เขาบอกว่าอันนี้เป็นมาร์คที่อัดแน่นไปด้วยวิตามินซีแล้วก็ Kakadu plum
เปลี่ยนที่ลองมั้ง
เพื่อเผยผิวให้กระจ่างใส แล้วก็ละลายชั้นผิวข้างบนสุดที่แบบตายแล้วออกก็คือเป็นเอ
อืมก็คือผลัด
เอช เอ เออฟื้นฟูผิวหมองคล้ำสารสกัดจากมะละกอสับปะรด พร้อมด้วยกรดแลคติก ไกลคอลิก และ salicylic acid ก็คือเป็นพวก เอ เอช เอ และ บี เอช เอ และวิตามินซีนั่นเอง โอ้ เนื้อเขาเป็นเจลใส ๆ ทุกคน
กลิ่นเหมือนแพทย์อ่ะ
กลิ่นโรงพยาบาลโอเคไม่ติด แล้วก็เกลี่ยง่ายอยู่นะเนี่ย สมมติจะทาหน้ามันก็เกลี่ยทั่วหน้าได้ง่ายอ่ะมันไม่ได้หนืดทาทั่วหน้าแล้วก็วนๆสามสิบวิทิ้งไว้ห้านาทีแล้วก็ไปล้างเขาให้ใช้
อืมอืมอืมอ๋อ งั้นน่าจะเป็นฟองของเขาละมั้ย
เอออาทิตย์ละ สองถึงสามครั้ง
อ๋อ
ก็คือพวก เอ เอช เอ อะไรพวกนี้ทุกคนปกติมันก็ใช้ได้อาทิตย์ละ สองถึงสาม ครั้งครับ การผลัดเซลล์ผิวของเราเนี่ยประมาณแล้วแต่คนโดยประมาณก็
อืม อืม
สิบสี่ถึงยี่สิบวัน
เราถ้าไม่ใช่คนนะ
อันนี้ก็ผลัดทุกวัน
<laughs> เพราะว่ากำลังย่อยสลายเนาะเปื่อย
ใช่ ผลัดผิวผลัดขนด้วยอืม packaging
อืมใช่ค่ะ <laughs> หก
เออนี่ไม่ค่อยชอบมันให้เจ็ดละกัน ส่วนการใช้งานมดชอบนะพวกมาสอะไรแบบนี้มันใช้ได้บ่อยแล้วก็เป็นหัวปั๊มใช้ง่ายไม่ต้องควักก็ให้แปดไว้ก่อน
เออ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  อือหือ แปด
น้องคนนี้สนนราคาเจ็ดร้อยสามสิบเอง
อืมราคาดี
ราคาดีนะ แกะเล่นแกะลองอันต่อไปยังอยู่ใน Clean It อยู่นะครับเป็น
อือหือ
Tatcha The Dewy Serum
ตัวนี้คือเซรั่มสามในหนึ่งเดียวคือ three in one เลยช่วยปรับผิวให้เรียบเนียนด้วยกรดแลคติกแล้วก็กรด hyaluronic acid แล้วก็ล็อกความชุ่มชื้นด้วย squalane คือ oil ประมาณนี้ปะ
ช่วงนี้กำลังพวก เอ เอช เอ squalane มาเนาะ
หรอ
เนี่ยในเนี้ยเยอะมาก
อ๋อเออเออเหมือนมีแทบทุกอันเลยเนาะเป็นเซรั่ม
ใช่
three in one เลยนะคะคุณพี่
Tatcha คือเขาทำ packaging สวยดูดีเลยค่ะ
จริง เลอค่าลดเลออุ๊ยลองข้างไหน ลอง
ข้างหลัง
ข้างหลัง
โอ้
อู้
เป็นขวดปั๊มแบบแบบสุญญากาศอะพอปั๊มแล้วมันจะดันขึ้นมากุ๊ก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 
ว้ายเล่นเยอะ
เป็นเนื้อเซรั่มสีขาวเลย เขาบอกเป็น three in one เลยเหรอ
อืม
เนื้อเกลี่ยง่ายนะ
ใช่ยังไงเมื่อ
แบบเอาแบบน้ำนมน้ำนม
น้ำเนม
ก็คือความ squalane จะเป็นลื่นๆนิดๆ แล้วก็เป็นกลิ่นสไตล์ Tatcha กลิ่นมันสไตล์แบบ Tatcha ลองอธิบายดิ มันเป็นกลิ่นทุกอันเลยเว้ย
ใบไม้ใบไม้พูดไม่ถูกอ่ะเหมือนใบไม้อ่ะใบไม้อะไรสักอย่างอ่ะคุณคุณ
อืม กลิ่นเหมือนใบไม้และฟองสบู่สำหรับฉัน
อ๋อฮะ
ตัวนี้ราคา สามพันสองร้อยหกสิบบาทครับ เฮ้ยดีนะ packaging ฉันชอบ
สวยเกา
เออ ฉัน้ให้เก้าเหมือนกัน ส่วนการใช้งานให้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 
ให้ให้แปดก่อนละกันไม่รู้อ่ะเออ
เออ ให้แปะไว้ก่อนจริงๆ มันใช้ได้ทุกเพศทุกวัยนะ เซรั่มอะไรแบบนี้มันเป็นกลางๆใช่
กระเทยก็ใช้ได้
แกะเล่นแกะลอง
ตัวต่อไป
Super Groove Resetting หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ Mineral Powder
ยี่ห้อนี้เขาดังกันแดดใช่ไหม
ถูกต้อง
อืมคล้ายๆอันนี้กูเคยมีแล้ว
เนาะใช่ไหมก็คือเป็นแป้งที่ใช้ในการเซต makeup ให้ความเงางามแล้วก็กันแดดด้วยอืม
อือหือ อืมเอส
เป็น
พี เอฟ สามสิบห้า
เป็นนี้เป็นรุ่นกันน้ำโปร่งแสง ราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ใช้ยังไงอ่ะ แล้ว และไอเสาเนี้ย
ไม่รู้อ้าใช่
อ๋อก็ดึงออก
ถูกต้องนี่แล้วข้างๆก็จะมีเขียนว่า open close เราก็บิดตัวลูกศรไปเออตรง
หมุนเนาะ
open
ต้องหมุนให้ลูกศรมันกึกๆเนาะคนอ่ะ
อือฮึนี่แล้วก็เคาะเคาะมันก็จะมีเนื้อออกมา
อยากเอาแป้งให้ดูอ่ะมี shimmer ไหม
ไม่มี shimmer
เนาะทุกคนคือแป้งเขามุดไม่สามารถเคาะออกมาให้ดูเพราะว่ามันมันไม่เห็นอ่ะ
มันละเอียดมากอะ
ใช่คือเป็นแป้งแบบ translucent เลยไม่ได้มีสีเฮ้ยดีนะ
นี่รู้สึกว่ามันดูเงานิดนึงก็ดีดูธรรมชาติ
ก็คือเวลาทากันแดดอะไม่อยากให้ทุกคนไปหวังกันแดดจากรองพื้นและแป้งฝุ่นต่างๆคือคือมันกันได้จริงแต่ทุกคนต้องทาในปริมาณที่แบบหลายปั๊มมาก
อ๋อเออ เออ เออ คือคือถ้าจะมาจากแป้งอะ
มึงอาจต้องโบกแบบโบก
เป็นไก่ทอดหาดใหญ่อะค่ะ
ให้คะแนนดี packaging กูก็
ก็โอเคนะ
โอเคนะน่ารักเก้าน่ารักพกพาง่าย
ให้เจ็ดเพราะว่ารุ่นเก่าเขาดูใช้ง่ายกว่านี้
แล้วการใช้งานต่างๆเก้ามดเป็นคนชอบกันแดดอยู่แล้ว
ก็ดีนะโอ้ เออเออเก้า
แล้วก็เป็นแป้งผสมรองพื้นด้วยโอ้เนี่ยพกง่ายไม่ต้องมีแปรงฟึบ
เติมระหว่างวันดีงาม
แกะเล่นแกะลองไม่
ตัวต่อไปนั้นก็คือ
Alpha H Micro Super Scrub for Face and Body
ใช้ได้ทั้งหน้าทั้งตัวเลยอันนี้ แต่ใช้หน้าเถอะ เพราะว่ามันหลอดเล็กเปลือง
ลอง เป็นสครับขัดผิวที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมและสามารถย่อยสลายได้ทางชีวภาพเป็นกรดไกลคอลิก สิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็คือ เอ เอช เอ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับช่วยในการผลัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วให้ผิวหมองคล้ำพวกหยาบกร้านแล้วก็ขจัดน้ำมันและสิ่งสกปรกในรูขุมขนด้วย
ปิดหน้า โอเค เนื้อเป็นเนื้อครีม อุ้ยเขามีเม็ดสครับแบบเล็กมากๆละเอียดมากๆเลยอะ รส
เออว่ะมันมีเม็ดสครับละเอียดอยู่ข้างใน
อืมกลิ่นหอมอะมึง
กลิ่นมิ้นมิ้น
โอ้ชอบ <laughs> โหลด
กูชอบ เฮ้ยมึงกูรักสิ่งนี้
โอ้
ไม่ให้เธอหรอกนะเนี่ย
เธอไม่ต้องให้ฉัน ฉันขโมย
packaging
ชอบนะ
ก็ได้อยู่นะก็
กูชอบมันกลิ่นคลีน
ให้
เก้า
ให้แปดเพราะว่ามันไม่ได้แฟนซีอ่ะแต่มันมันก็สวยนะ
อ๋อ ฉันน่ะชอบกลิ่นคลีนไง
ส่วนการใช้งานนี้ให้ให้สิบไว้ก่อนไม่รู้ชอบชอบมากเออเป็น
โอ้โอ้ชอบ นี่ก็ชอบกลิ่นก็แบบดีดี
เป็นสครับและ เอ เอช เอ อยู่ด้วยกันดีอันนี้อันนี้สนใจ
ดีดี เท่าไหร่
พันสองเจ็ดสิบ
ก็ให้ฉันเถอะมันไม่แพง
แกะเล่นแกะลองเป็นตัวสุดท้ายในกลุ่ม Clean at Sephora แล้วครับเป็น
อือฮึ
Sephora Melting Cleansing Balm
อือฮึ
ก็ไม่รู้จะพูดอะไรเยอะเป็นบาล์มทำความสะอาดไม่อยากแกะเลย หน้าตาจะเป็นแบบเป็นบาล์มอะไร
เนื้อเป็นบาล์มสีฟ้า
อ่าเนื้อก็เป็น cleansing balm ที่ค่อนข้างค่อนข้างนุ่มนะ
อืม ละมุนมากแม่
โอเคนะ
ไม่มีกลิ่นปะ
อืมอันนี้หกร้อยหกสิบบาทเองอะแพ็กเกจให้
พันให้หกอ่ะ
โมมันไม่ค่อยสวยมากเนาะก็เจ็ดละกันการใช้งานฉันว่าน่าจะใช้ดี
อื ม ฉันชอบอืม
ฉันให้แปดให้เก้าเลย
ฉันให้แปดจุดห้า
อืมน่าสนใจแล้วก็ราคาย่อมเยานะครับ
อืมฉันว่าพวกบาร์พวกอะไรไม่ต้องลงทุนซื้อแพงมากไหมใช่ไหม
มันแบบแป๊บเดียวอ่ะ
เออ
แกะเล่นแกะลองต่อไปเราจะอยู่ในกับ multitasker และพวกที่แบบทำได้หลายอย่าง
กินก็ได้ทาก็ได้
เออในหลอดเดียวกันเดี๋ยวกูทุบชิ้นแรก Becca Light Shifter Dewy Tint เป็นมอยเจอไรเซอร์ที่มีสี
อื
อุดมไปด้วยสารต้าน
ม
antioxidant ช่วยในการปกป้องมลภาวะ ปกป้องแสงสีน้ำเงินด้วย แล้วก็มีไฮยาช่วยในการให้ความชุ่มชื้น
อืม
และช่วยในการแบบน่าจะมี shimmer เรามาลองกันดีกว่า
น่าจะแหละเบก้าเขาก็ดังเรื่องประมาณนี้ก็เป็นเหมือน tinted moisturizer
โอ้ย
ชิมี
packaging หน้าตาดี
เยอะไปแม่เยอะ
จริงเหรอฉันก็บีบเท่าเธออะ
อืมกระทาแค่ไหนมัน
โอ้โห มี shimmer ปะวะงง
มันเป็นหนังปลาทูอะค่ะคุณพี่มันไม่มี shimmer เป็นเม็ดๆนะแต่มันเงามากเลยอะ
มันแบบ ละเอียดจิ๊บจิ๊บเลยอะทุกคนเนี่ยในกล้องอาจจะไม่ค่อยเห็นนะแต่ในนี้ก็คือแบบ
แต่ถ้าเกลี่ยไกลๆแล้วมันก็ได้อยู่นะ
ฉันว่าจะผสมรองพื้นสวยไม่ก็ลงไป moisture แล้วค่อยลงรองพื้นทับ
ใช่
ผิวจะแบบ
โกร
เดี๋ยวนี้เขามีเทรนด์ใหม่แกได้ยินปะชื่อว่าโยคะ skin
อ๋อแบบหลังเล่นโยคะเสร็จใช่ไหม
เอ อกูว่าเออเห็นฝรั่ง
เออเล่นโยคะเสร็จแล้วมันสวยนะไม่รู้ทำไม
เออเห็นเห็นฝรั่ง create เทรนด์นี้อยู่อันนี้ราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทครับ packaging ฉันก็โอเคนะฉันชอบอยู่นะฉันให้แปดการใช้งานนี่ให้แปดไว้ก่อน
แปด อืมแปดไว้ก่อน
คิดว่าลงก่อนรองพื้นหรือว่าผสมรองพื้นจะได้สวย
น่าจะดีเออแปดแปด
เออฉันก็แปดแปดเหมือนกัน
อือฮึ
แกะเล่นแกะลองตัวต่อไป Glam Glow Super Water Gel Triple Acid Oil Free Moisturizer มาอีกแล้วอย่างที่ฉันบอกอ่ะลองแกะก่อนนะโมจะอ่านให้ฟังก่อนนะทุกคนเขาบอกว่าอันนี้เป็น
อืม
Moisturizer เป็นแบบเนื้อเจลน้ำหนักเบาสำหรับคนที่เป็นสิวให้ความชุ่มชื้นช่วยเรื่องกระจ่างใสควบคุมความมันในนี้เขาเป็นส่วนผสมของไฮยาให้ความชุ่มชื้น ยี่สิบสี่ ชั่วโมงและ Triple Acid ได้แก่ เอ เอช เอ และ บี เอช เอ ช่วยในการผลัดเซลล์ผิวราคา หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ บาท
ปิดหน้า เกสสีขาวสะอาด
เป็นเป็นพลาสติกไปเลยหรือ
ปัดแก้ว
แก้ว GlamGlow เขาดังมาจากไอ้มาร์คโคน
ใช่
ตอนแบบถล่มทลาย
อู้ เนื้อสีเหมือน เผือกกลิ่นหอมมาชอบ
กลิ่นเหมือนแยมเผือก
ไม่สีเหมือนแยมเผือก
เออสีเหมือนแยมเผือก
อืมหอม
กลิ่นมิ้นเย็นๆทุกคนทาม
กินเหมือนยาสีฟันโคโดโมะตอนเด็กๆอ่ะ
โคโดโมะว่ะ
มันชุ่มชื้นมากเลยนะเนี่ยแต่ oil free ใช่ ไหม
oil free ก็คือเป็นพวก เอ เอช เอ บี เอช เอ ทำความสะอาดรูขุมขนลดการอุดตันแล้วก็ให้ความชุ่มชื้นด้วยอืม
อ๋อ ทาแล้วจะสวย
ถ้าเราจะสวยอ่ะให้คะแนนน่าสนใจอยู่นะ packaging ให้
เจ็ด
แปดการใช้งานนี่ว่าน่าจะแบบ
น่าจะแปดแปดแปดจุดห้า
เก้าเออนี่ก็ให้แปดเหมือนกันน่าสนใจนะครับแกะเล่นแกะลองอันต่อไปเป็นของ
โอ้
Pixi กันบ้างครับ
Clarity Lotion Ceramide and Willow Bark
โลชั่นสูตรเนื้อบางเบาสูตรน้ำปราศจากน้ำมันให้ความชุ่มชื้นแล้วก็กระชับรูขุมขนใช้การแต่งหน้าเพื่อให้ผิว
อื ม
matte ก็ได้
ตัวนี้ปราศจากน้ำมันนะต้องเปิดนะคะแม่ อุ้ยทะลักเลยอะ
อีเวน
ทาทั่วตัวแล้วค่ะ
โอ้ยหลอดเขาเป็นแบบ
ใช่เป็น
เขาเรียกว่าอะไรอะอลูมิเนียมสังกะสีอ๋อที่แบบอากาศมันจะไม่เข้า
อลูมิเนียมป่ะ ไม่น่าใช่สังกะสีอะค่ะแม่
อากาศมันจะไม่เข้า
น่าจะอลูมิเนียมอลู
คือเป็น moisture ที่แบบให้ความ matte
ไม่มีกลิ่นเลย
อืมดีนะไม่มีกลิ่นทุกคน
อืม
Willow Bark ก็เป็น บี เอช เอ ceramide ก็แบบเสริมเกราะป้องกันผิวมีโคลินเป็นแบบช่วยในการดูดซับความมันก็โอเคนะแพ็กเกจเราให้
อืม แพ็กเกจ แปด
เราให้แปดเราชอบในความที่เขาเป็นอะไรนะ อลูมิเนียมที่แบบบีบ บีบแล้วมันจะบุบไปเลยทุกคนแล้วอากาศมันจะไม่เข้าไปมันเป็นการรักษาส่วนผสม
อืมอ่าฮะ ใช่
ส่วนการใช้งานหนอ
ฉันให้แปดนะ
ก็โอเคนะ
อืม
แบบเป็นมอยเจอไรเซอร์คุมความมัน
ดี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  ไม่มีกลิ่นชอบ
เก้าร้อยหกสิบ บาทเองแกะเล่นแกะลองตัวต่อไป
ตัวต่อไป ก็คือ Star Skin All Glamic
Celery Juice Serum
อือฮึ
อันนี้เป็นเซรั่มบำรุงผิวสารสกัดจาก celery บริสุทธิ์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อุดมด้วยวิตามิน A C K กรดอะมิโนและธาตุช่วยในการต่อต้านอนุมูลอิสระ มีเมล็ดกัญชาด้วยวะ
ฮะ
ใบตำแยและดอก elderflower
อ่ะ กิน
หน้าตาน่ารัก
น่ารัก เออ
หน้าตาน่ารัก
คิวคิวสีเหมือนอะโวคาโดบดกลิ่นผักมากแม่
หรอ มันเป็น celery อ่ะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนื้อค่อนข้างแบบตึบๆหน่อยเนาะ
ตึบ
เขาเป็นเซรั่ม in oil emulsion
อืม อ๋อ มันเป็น emulsion ไงมันก็จะตึบๆนิดนึง
อืม
ถ้ากลางคืนนะน่าจะ work
จริงกลางวันอาจจะ
น่าจะไหล
packaging
แปดแปด
การใช้งานนี่ให้สำหรับกลางคืน ฉันจะใช้กลางคืนอย่างเดียวฉันก็ให้แปด
อืมโอ้แปด
ดูน่าจะแบบ ตึบตับอยู่ แกะเล่นแกะลอง
ตัวต่อไป อะไรอะตัวนี้คือของ Sephora เป็นเอ่อ night mask
เป็น sleeping mask ที่อุดมไปด้วยสารสกัดจากอัลมอนด์หวาน
อ่าฮะ อ๋อเหรอ
ปกป้องผิวให้ความชุ่มชื้น
แต่แรกก็คิดว่าลิ้นจี่รูปรูปเหมือนลิ้นจี่
มีมีแล้วก็มีสารสกัดจากลูกแพรแล้วก็ลิ้นจี่ด้วย
อ๋อ แต่ถ้านอนกลางวันทาได้ไหมอ่ะ
ได้
ต้องกินลิ้นจี่
เนื้อแบบเป็นเจลเจล
กินนะ
เจลทาแล้วเย็นสบายผิวมาก
เออ
เป็นอะไรที่แบบเหมาะกับเมืองไทยอ่ะแบบคนนึกไม่ออกก็แบบเออสไตล์ Laneige อะไรอย่างเงี้ยสามร้อยแปดสิบบาท
เท่าไหร่อ่ะ ราคาโอเค
โอเคนะ
เออ
packaging
หก
เออประมาณนั้นให้ประมาณหกก็ตามราคาสามร้อยแปดสิบอะ
เออ
การใช้งานนี้ค่อนข้างชอบนี่ให้แปดก่อนเออทาแล้วเย็นๆผิวด้วยครับ
ชอบ แปด น่าจะ work
แกะเล่นแกะลอง
ตัวต่อไปก็คือ ตัวต่อไป ตัวต่อไป
อันนี้ก่อนละกันโอ้
อันนี้อะไรอะคะคุณพี่มาเป็นกระเป๋าเลย
Peter Peter and Reed เขาดังเรื่องผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับผมเป็น hair mask กับ conditioner
อ่าฮะ conditioner
ใช่ไหมหรือ
อื
ดมกลิ่นเอา
มดมกลิ่นละกัน
โอเคในเซตนี้เขาเป็นโอ้เป็นผ้าแบบพวกเพิร์ม
อ่ะ หล่อนโพกสิ
มันก็ง่ายดีนะมันเป็นผ้าที่ลักษณะเหมือนถุงชาถุงกาแฟอย่างเงี้ย
ลุกอะไรรู้ป่ะ
หรืออะไร
ที่แบบยาตายอะ ของจริง
กงเต็กกงเต็กอย่าใจร้าย ไม่สำหรับผู้หญิงเนี่ยมันเก็บผมได้ง่ายมากเลยทุกคนเพราะว่ามันเป็นแบบทรงเหมือนถุงกาแฟอะ
อ๋อ
Peter and Reed เขาดังนะเรื่องผมอะเห็นพี่โมเมแบบว่า
หอมหอม
favorite บ่อยๆ Peter and Reed
หรอ ก็มีกลิ่น อันนั้นอะไรนะมาร์ค
Mask กินแบบร้านทำผมอะ
อืม
อืม
กินแบบผลิตภัณฑ์ทำผม ไม่รู้ว่าทุกวันนี้ใช้แค่แชมพู
โอ้แล้วก็ conditioner นานๆครั้ง สนใจลองไปหากันดูที่ Sephora นะครับอืม
ที่ไหนนะ
Sephora แกะเล่นแกะลองตัวต่อไปครับเป็นโอ้ยอ่านไม่ออกพี่โบชู
ยี่ห้อ Virtue
โบชู
เป็นอัลฟาเคราติน
เป็น exfoliating scalp treatment เป็นแบบ treatment เออ
อ๋อเอาไว้ขัดหนังหัว
เขาบอกอันนี้เป็น treatment เนื้อวิปครีมที่บางเบา ช่วยในการขจัดเซลล์ผิวเก่าสะสมและสิ่งสกปรกต่างๆ ออกจาก follicle ของเส้นผม
อ่าฮะ ในรูรากขน
เพื่อเพื่อปรับสมดุลแล้วก็ให้เส้นผมแบบไม่สกปรก
จิ้มมาละ ก็หอมหอมนวลนวล
กลิ่นสไตล์
เครื่องหัว
หลังจากสระผมเสร็จทาอันนี้ลงไปที่หนังศีรษะและ
แล้วก็นวด
ผม สองถึงสาม นาทีเขาบอกว่าให้กระจาย
อือฮึ
product ไปถึงที่เส้นผม
กระเทยเท้าหนอกระเทยคิดว่ามีผม
เออให้กระจาย product ไปถึงเส้นผมแล้วก็ล้างออก
อ่าฮะ ล้างออก
น่าสนใจนะตัวนี้ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบบาท
อือฮึ
คิดอยู่เหมือนกันช่วงนี้แอบเป็นรังแคอยากแบบผลัดเซลล์ไม่ค่อยมีใช้
ไม่ มันก็เหมือนหนังหน้า ถ้าสมมติว่ามันมีไขมันมีอะไรอุดตันอี follicle อะไรเงี้ยมันก็ต้อง scrub ออก เส้นผมจะได้แข็งแรงนะคะคุณพี่
คืนนี้ฉันจะใช้เลยสำหรับตัวนี้packaging ฉันชอบสวยเก้าแปลกดี
แปด
การใช้งานน่าจะดีให้เก้า
ไม่รู้ว่าไม่ค่อยอินกับเครื่องหัว
ฉันไม่ค่อยมีแบบ scalp care
อ๋อ
เออให้เก้า
แปดไม่อินให้แปดไว้ก่อน
แกะเล่นแกะลองต่อไปเป็น makeup จากบ้าน Sephora บ้างทุกคน
บ้าน Sephora
Sephora พวก makeup เขาก็ดีนะประเด็นหลักๆเลยคือสีให้มีให้เลือกเยอะมากอืมเพราะมันเขามาจากนอกอะสีมีแบบ
อ่ะ เออ
ยี่สิบสามสิบ สีอะเออ
เออ
อันนี้เป็น Sephora Best Skin Ever มีทั้งรองพื้นและคอนซีลเลอร์
คอนซีลเลอร์
โอ้คอนซีลเลอร์หน้าตาเขาดีนะ ตัวแบบหัวแปรงเขาโอ้ยตรงตรงปลายเขามีความยืดหยุ่นด้วยทุกคนเนี่ย มันแบบหยึงๆได้เนาะ
จุจุน
เนื้อดีไหม
เนื้อดีเนียนรื่นหูปกปิดหนักอยู่เนาะเกลี่ยง่ายมาก
เขาบอกอันนี้เป็นรองพื้นที่ปกปิดระดับปานกลางให้ความธรรมชาติติดทนนาน สิบสอง ชั่วโมง มีส่วนผสมของกรด hyaluronic acid สาหร่ายสีแดงแล้วก็น้ำตาลด้วยบำรุงผิวเออขวดนี้เจ็ดร้อยเองอะเจ็ดร้อยยี่สิบบาท
อ่าฮะ อืม
ส่วนคอนซีลเลอร์หกร้อย
อ๋อฮะที่ฉันลองเล่นนะเกลี่ยง่ายมากไม่รู้ finish มันดีอ่ะมันไม่ matte มันไม่มัน
ไม่มันกำลังเป็นผิว
เออเออดีงาม
ให้ให้คะแนน packaging ก็ว่า
ก็เจ็ด
ก็ดีอยู่นะ
อืม
ก็เนี่ยเจ็ดแปดคือทำออกมาได้แบบ
โอ้
สวยหรู
สวยหรูดูดูงาม
การใช้งานให้แปดไว้ก่อน
ให้แปดไว้ก่อน
ใช้ได้เกลี่ยง่าย
ไม่จากที่ลองคือโอเคเลยนะ
แกะเล่นแกะลองอีกสองชิ้นสุดท้าย
ตื่นเต้นจังเลยตื่นเต้นจังเลยมันคืออะไรอันนี้ Nudestix
เออเข้ามาด้วยกันสามชิ้นเลยเขาจะมาในขั้นตอนของ
เนาะสามชิ้น
Clean Exfoliate Tone แล้วก็
อือหือ
Moisture ตัว Clean เนี่ยจะเป็น balm ทำความสะอาดผิว
อือหือ
ด้วย Aroma Therapy Vegan
ก็คือเป็น balm
ผสม citrus อันตัวนี้เป็น Cleansing Balm กลิ่นดีนะ
ก็กลิ่นส้ม
กลิ่นสปาสปา
โอ้กลิ่นสปามากเลย
ส้ม Apple Rose Hip เป็น Rose Hip Oil
Rosehip oil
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 ตัวต่อไปเป็นตัว Lemon แอท
lemon
Detox and Glow Micro Peel
อันนี้ไว้ทำอะไร exfoliate ผลัดเซลล์ผิว
เย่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 
ย่อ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 
โอ้โอ้
ดีมากแม่
คือบีบออกมาแล้วพอหมุนนะทุกคนเริ่มหมุนเขาจะเริ่มแบบ
อ๋อฉันผิดอัน
เป็น ball up ขึ้นมาแล้วก็แบบกลิ้งเอาเซลล์ผิวที่ตายแล้วไปอ่ะ
ว้าย ฉันทำหอม
มันไม่ค่อยบาดผิวเนาะ
ใช่
ดีกว่าแบบเม็ดใหญ่ๆอะไรเงี้ย
ใช่
เออน่าสนใจตัวนี้ชอบ
เอาไว้ขัดขี้ไคลตัวสุดท้ายเป็นมอยเจอไรเซอร์ของเขาเป็นแบบส้มยูซุแล้วก็
ดีไหม
turmeric คือขมิ้นปะ
ใช่
หอมดีก็ชุ่มชื้นดี
เขาบอกเป็น primer ได้ด้วยแบบ makeup primer ให้ความชุ่มชื้นได้ด้วย
อ๋อ เออเออเออ
กลางคืนก็เป็นครีมบำรุงแบบ sleeping mask
กลิ่นสปาสปาทุกอันเลยอ่ะ
ชอบนะ
ชอบ
สามสามชิ้นนี้มาในราคาแปดร้อยห้าสิบบาท
อือฮึฉันว่ามันพกพาสะดวก
อ่า ไปต่างจางไป่ต่างป่า
เออใช เออแต่ก็พูดยากนะ
ต่างประเทศ
exfoliate มึงอยู่ๆมึงจะขัดหน้าตอนมึงไปเที่ยวอย่างเงี้ยหรอ
อ่ะให้คะแนน
Package เจ็ด
ฉันก็ว่าน่ารักดีฉันชอบฉันให้แปดการใช้งาน
แปด
ฉันชอบตัวสครับมาก
อ๋อฮะ
ให้แปดเหมือนกันแกะเล่นแกะลองและตัวสุดท้ายคือ
อะไรเอ่ย Sephora ตัวนี้เป็น
Lip Sleeping Mask
ลิป เออใช่
เขามีสองสูตรเป็นมีวานิลากับสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่
มุกกูว่าอันนี้มันใช้เป็นลิปมันได้เลยอ่ะ
กูว่ามันไปถ้าลิปมัน
อืมเป็นแบบมันๆ oil ๆ
อืมทาง่ายดี
เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เป็นออร์แกนิก
ออร์แกนิก
packaging ก็เจ็ดอะไรประมาณนี้เนาะ
เจ็ด เจ็ด
ง่ายๆการใช้งานก็แปดละกัน
แปด
ได้อยู่
คิดว่าดีกลิ่นหอมดี
แกะเล่นแกะลองถ้าเพื่อนๆสนใจ product ตัวไหนใน Spring Collection นี้นะครับก็อย่าลืมไปช็อปหรือว่าแวะไปลองกันได้ที่ Sephora เลย
ที่
Sephora ที่ Sephora ห้องด่าหรอ
มึงด่า
นอกจากนี้เขามีโปรโมชั่นด้วยคือช็อปออนไลน์ครบ
อือหือ
สองพันห้าร้อย บาทสามารถใช้โค้ด
อืม
Spring ยี่สิบเอ็ด ก็จะรับฟรีกระเป๋าไปเลยถึงสิบ
อือหือ
มิถุนายน หรือสำหรับลูกค้าใหม่ใช้ ยู นิว สิบ รับรับส่วนลด
อือหือ
สิบเปอร์เซ็นต์ ในการสั่งครั้งแรกครั้งแรกไม่มีขั้นต่ำสำหรับเพื่อนคนไหนสนใจสินค้าตัวไหนนะครับก็ไปช็อปไปเล่นไปลองกันได้ที่
อืมอยู่นิวสิบ
Sephora ทุกสาขาเลยแล้วเจอกันใหม่กับแกะเล่นแกะลองนะครับบ๊ายบาย